ขยะพลาสติกสามารถนำมาลดราคาค่ากาแฟได้แก้วละ 5 บาทจริงๆครับพลาสติกเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของของประเทศนะครับเราเสียเงินจำนวนมากเลยนะครับแต่จริงๆพลาสติกเขาก็มีคุณค่าในการไปแปรรูปทำเป็นพวกน้ำมันเชื้อเพลิงได้ตอนนี้เราก็มองว่าเราจะหาแรงจูงใจยังไงให้ประชาชนหันมาจัดการพลาสติกนะครับให้มันมีค่าขึ้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถที่จะให้ทุกคนรณรงค์ให้มันมีมูลค่าสูงนะครับแล้วก็เอามาแลกในการที่จะแปรรูปครับพลาสติกที่ที่เรารับนะเราเน้นพลาสติกที่ใช้ตามบ้านเช่นถุงหิ้วถุงแกงนะครับที่อยู่ในแพคเกจจิ้งอาหารทั้งหลายไม่รับพลาสติกอุตสาหกรรมจริงๆขยะพลาสติกที่มามีมากสุดคือจากบ้านเพราะจากอุตสาหกรรมเนี่ยจัดการง่ายเพราะเขาจะเป็นหมู่เป็นเหล่าเขานะครับแต่ว่าพอเข้ามาถึงตามบ้านเรือนเนี่ยบ้านเรือนใช้พลาสติกเยอะมากเราเลยมีความคิดว่าถ้าทุกคนเห็นคุณค่ามันแล้วช่วยกันเก็บช่วยกันช่วยกันทำความสะอาดเนี่ยขยะมันจะหมดไปครับ พลาสติกเนี่ยพอเราเราใช้เนี่ยมันจะมีปนเปื้อนเศษอาหาร มันจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะครับจริงพลาสติกในตัวมันเองมันสามารถจะรีไซเคิลได้อยู่แล้วแต่พอมันปนเปื้อนสารอินทรีย์มีกลิ่นเนี่ยคนก็ไม่อยากจัดการมันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศครับปัจจุบันเนี่ยที่ปนเปื้อนเนี่ยเราก็ไปที่บ่อขยะแล้วก็บางที่ก็ฝังกลบบางที่ก็ไม่ได้ฝังทิ้งกันเรียกว่าเละเทะนะครับไม่สามารถที่จะจัดการได้บางทีก็เผากลางแจ้งซึ่งก่อให้เกิดมลภาวะนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆแล้วขยะพลาสติกในครัวเรือนจริงเราใช้แค่ครั้งเดียวเป็นพลาสติกใหม่ส่วนใหญ่แล้วพอเราเทแกงทิ้งเสร็จปั๊บเราทิ้งเลยตอนนี้เปลี่ยนวิธีแค่ว่าเราเอาไปทิ้งในซิงค์ล้างจานก่อนพอเราทานอาหารเสร็จตอนล้างจานนะน้ำสุดท้ายค่อยเอาไปกลัวๆเอาเศษอาหารออกแล้วตากให้แห้งแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วครับไม่ต้องล้างแฟบ ไม่ต้องเปลืองน้ำเยอะแค่นั้นก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วครับมีเศษน้ำมันอะไรบ้างก็ไม่ไม่เป็นไรจะไม่เน่าละพอมันแห้งแพ็ครวมกันมันก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็เอามาที่ร้านนี้ได้เลยครับโครงการเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ทำเป็นเป็นแคมเปญชั่วคราวกะว่าทำตลอดไปคือผมก็มี product ต่อเนื่องพลาสติกหนึ่งขีดเนี่ยจริงๆมันสามารถผลิตน้ำมันได้ผมก็จะแบ่งค่ากาแฟเนี่ยเป็นค่าจัดการดังนั้นมันจะเป็นโครงการ business ที่สามารถที่จะพอได้น้ำมันมาก็จะมีโครงการต่อไปขายกับเกษตรกรราคาถูกตัวมันเองก็จะมีกำไรขาดทุนของมันเองกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยบางส่วนผมจะแบ่งเงินก้อนหนึ่งมาเป็นค่าจัดการพลาสติก วัตถุดิบคือพลาสติกคือท่านเอามาให้เพราะนั้นเราคนละครึ่งพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าขาดทุนคือกำไรเราเสียเงินค่ากำจัดขยะวันหนึ่งเป็นเกือบเกือบร้อยล้านนะเป็นเงินพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าพวกเราแบ่งคนละนิดละนิดจัดการเองเราก็จะได้กำไรจากการไม่ต้องทำลายขยะพลาสติก อันนี้ก็คือเครื่องไพโรไลซิสนะครับกระบวนการก็คือก็จะมีถังปฏิกรณ์หรือหม้อต้มพูดง่ายๆนะฮะเราก็เอาพลาสติกใส่เข้าไปในในหม้อนะครับปิดให้สนิทนะไม่ให้โดนไฟให้ความร้อนนะครับจนพลาสติกเนี่ยเปลี่ยนรูปกลายเป็นน้ำแล้วเปลี่ยนเป็นไอนะครับไอที่ได้ก็จะไหลตามท่อเข้ามา กลั่นเป็นน้ำมันประเภทต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็จะเหลือแก๊สเชื้อเพลิงออกมาก็ให้ความร้อนตัวเองใหม่ กระบวนการนี้ก็จะทำงานต่อเนื่องจนพลาสติกหมดจนกลายเป็นถ่านนะครับแล้วก็จะได้เหลือเป็นน้ำมันออกมา พลาสติกที่ได้มาถ้าเป็นพลาสติกที่ไม่แยกหรือเน่าๆน้ำมันจะมาอย่างนี้เลย แต่พลาสติกที่ดีขึ้นก็จะดีอย่างนี้มากขึ้น ตอนนี้ถ้าเกิดเราปรุงดีก็จะได้น้ำมันที่ดีขึ้นหรือได้แบบนี้พลาสติกสะอาดพิถีพิถันเอาใจใส่ในการเดินเครื่อง น้ำมันมาก็จะได้คุณภาพซึ่งสามารถไปใช้ได้เลย รุ่นผมเป็นรุ่นที่เรียกว่าพลาสติกบูมแล้วมันก็เป็นภาระให้กับคนรุ่นต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือต้องทำให้ให้คนรุ่นต่อไปที่รับช่วงต่อจากเราเนี่ยว่าปัญหานี้มันถูกจัดการไป ไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหากับลูกหลานไปอีกเป็นร้อยๆปีนะครับ ซึ่งก็ยังยังยังต้องทำต่อจนกว่าจะสำเร็จถ้าเราปล่อยประเทศเสียหายเรื่องพลาสติกเรื่องขยะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยใครก็จะแก้ไม่ได้ พลังงานเนี่ยเรามองแค่ว่าพลังงานเป็นเรื่องที่เราต้องนำเข้าต้องใช้ตลอดเวลา ขยะก็เป็นพลังงานที่เอาไปแปรรูป เพียงแค่ว่าเราเอากลับมาคืนมายังไง เมื่อเราจะทำพลาสติกเนี่ยต้องใช้พลังงานในการที่จะขึ้นรูปทำอะไรก็แล้วแต่นะเสียไปแล้วส่วนหนึ่ง ถ้าเราทิ้งไปเฉยต้องใช้พลังงานในการที่จะไปฝังกลบไปทำลายอีก แต่ถ้าเราทำแปรรูปกลับเข้ามามันก็กลับมีการวนพลังงาน พลังงานจะไม่หมดไป มันก็จะถูกวนต่อเนื่อง การรู้ค่าพลังงานการ จัดการรีไซเคิลแบบนี้ทำให้พลังงานหมดไปช้าๆ เพราะว่าพลาสติกที่เราสะสมไว้เนี่ยอยู่ได้อีกน่าจะเกือบร้อยปีที่เราสะสมกันทั่วประเทศที่อยู่ในดินที่มันเป็นพลาสติกเน่าๆเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานได้อีกมหาศาลเลย